ไม่ดีพอจะแทนที่เขาขอแค่เพียงในตอนนี้ได้ทำหน้าที่ของคืนวันจันทร์
และคำจำกัดความของปรัชนีท่านนี้ก็คือ ว่าที่เจ้าบ่าว
อายุน้อยได้เลย
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขสี่ครับ
พี่กวางเหรอ
กวางเหรอ
จะรอตรงนี้ทุกนาทีที่เธอต้องการแม้เป็นเพียงคนในความลับฉันก็พร้อมจะดูแล เธอแทนเขาจะรอตรงนี้แม้ความจริงเรื่องระหว่างเราไม่ดีพอจะแทนที่เขาขอแค่เพียงในตอนนี้ได้ทำหน้าที่ของคืนวันจันทร์ มีสิทธิ์แค่เพียงเท่านี้สถานะของเรา เมื่อความจริงเธอมีเขา แต่ฉันเพิ่งเข้ามา ทุกวันเธออยู่กับเขา เธอวางแค่บางเวลา อาทิตย์เย็นรอโทรหา เพื่อจะนัดเวลาคืนพรุ่งนี้ วันธรรมดาของเรากลายเป็นวันพิเศษเมื่อไม่มีเขา คืนวันจันทร์ของเราแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีเท่าไรจะรอตรงนี้ทุกนาทีที่เธอต้องการแม้เป็นเพียงคนในความลับฉันก็พร้อมจะดูแล เธอแทนเขาจะรอตรงนี้แม้ความจริงเรื่องระหว่างเราไม่ดีพอจะแทนที่เขาขอแค่เพียงในตอนนี้ได้ทำหน้าที่ของคืนวันจันทร์
เอาล่ะปรัชนีหมายเลขสี่เปิดตัวออกมาด้วยเพลงใหม่ของเขากันเลยโอ้โหแม็กซ์การ์ตูนมีให้หัวใจเลยนะครับเห็นหน้าปรัชนีหมายเลขสี่แล้วจะตอบครั้งแรกว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองปีคำตอบแรกของคุณ มาที่สายสืบของเราทำไมทำไม
ทำไมดูมั่นใจขนาดนั้นน่ะ
เขาต้องไปเข้าวิกิพีเดียมาแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
ตะกี้เพิ่งพูดถึงเลยครับ
หรอ
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
ก็ตอนที่มีเพลงพาราดอกก็บอกว่าเฮ้ยยุคนั้นเนี่ยมันต้อง AB normal มีอะไรอย่างงี้ครับ
อ๋อเขาไล่เขาไล่เขาไล่วงไปตอนนั้น
ใช่
เออ เอาละสายสืบของเราจะตอบเท่าไหร่ครับ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
พี่กวางคือเขาหน้าเด็กแล้วเขาก็ชอบเอาหน้าเด็กๆมาหลอกเราแต่จริงๆอ่ะเราดูเขาตั้งแต่เราเด็กมาก
ๆใช่แต่ว่าเรารู้จักพี่กวางไงเขาอยู่ในวงการมานานแล้วก็ประสบการณ์ก็เยอะเพราะฉะนั้นเอาเอาเรื่องหน้าเด็กมาหลอกเราไม่ได้อยู่แล้วใช่ลิศตอบคนแรกเลยก็ได้
เอาสิ
สี่สิบครับ
สี่สิบปีครับคำตอบของหมอฤทธิ์
ทำไมแย่งอ่ะฤทธิ์
มาที่คุณอ๋อง
พี่กวางแก่กว่าอ๋องสามถึงสี่ปีเท่านั้น
พี่อ๋องสี่สิบแปดแล้วนะ
เดี๋ยวลิศลิศลิศ
ตอบเลยครับอ๋อง
สี่สิบเอ็ดครับ
สี่สิบเอ็ดปีอ่ะเหลือที่แอร์นะครับ
หนูสิ
ใจอยากตอบสี่สิบ
อ่ะคือแอร์มอนหนึ่งถ้าสมมติแอร์มอนหนึ่งแอร์สิบสามพี่กวางออกอัลบั้มยี่สิบห่างกับแอร์เจ็ดปีจริงๆมันคือตัวเลขสี่สิบอ่ะ
เป็นไปได้
แอร์จะเอาสี่สิบสองแอร์ตอบสี่สิบสองค่ะ
อ่ะจะตอบสี่สิบสอง
ค่ะ
เอาล่ะครับสี่สิบสองสำหรับแอร์เหลือตัวช่วย close up ความทรงจำแล้วก็เหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัสนีท่านนี้ไหมครับ
เรา close up ขอดูหน้าพี่กวางใกล้ๆก่อนไหม
อ่ะจะใช้เลยนะ
มาแล้ว
ใช้ close up
ใช่ครับ
เอาล่ะถ้าใช้ close up ปรัสนียืนนิ่งๆนะครับเดี๋ยวเวทีจะเลื่อนมาข้างหน้าเองครับ
เราขอลายเซ็นพี่เขากันดีกว่าตอนนี้
อ่ะส่งมาได้หนึ่งท่านมายืนดูใกล้ๆได้ครับหนึ่งคนใคร
เป็นเกียรติแก่ชีวิตนะแม็ก
ขออนุญาตนะฮะ
ไม่มีรอยเลยอ่ะ
หน้าเด็กมากใช่จริงๆ
คือเอาจริงนะถ้าพี่เอกกี้มาพี่เอกกี้สี่หกอ่ะแล้วพี่กวางสี่สองอ่ะ
เอาล่ะเชิญกลับเข้าประจำที่นะครับใช้ตัวช่วย close up ไปแล้วตอนนี้คุณมีเวลาสิบห้าวินาทีในการที่จะยืนยันคำตอบเดิมที่สี่สิบสองปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับสิบห้าวิ
จริงๆถ้าผิดมันก็แค่
ปีมาแล้วเว้ย
มันก็แค่ลด เจ็ดพันเองเหรอเออเอาเลย
เอาเลย ไม่สี่ก็สี่สองอ่ะ
ไม่เอาไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนอีกหนึ่งครั้งโอ้โหนี่คุณแม็กซ์คุณตุลนี่เวลามั่นใจนี่แบบ
พูดไม่ค่อยเก่งฮะ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่มั่นใจว่า
มั่นใจว่าสี่สิบสองครับ
สี่สิบสองปีเอาล่ะมาลุ้นกันปรัสนีหมายเลขสี่ครับคุณอายุสี่สิบสองปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่เอกครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับ
แนะนำตัวเป็นทางการสักนิดหนึ่ง
ครับกวาง AB normal ครับผม
คุณกวางอายุ
สามสิบแปดครับ
สามสิบแปดปีนี่ทุกคนโดนหลอกจากการที่ขอโทษนะติดตามผลงานเขามาแบบตั้งนานแล้ว
ในรุ่นในรุ่นกวางเด็กสุดครับ
เออนั่นน่ะสิ
พี่ ตอนที่พี่ออกอัลบั้มนี่พี่อายุเท่าไหร่คะ
เอ่อสองห้าสี่ห้าครับน่าจะประมาณแถวๆยี่สิบเก้า ยี่สิบอะไรมั้งครับ
เออ
ห่างกับเรานิดเดียวเอง
ตอนเขาออกอัลบั้มนี่สิบเก้า ยี่สิบก่อนมาเป็น AB Normal นี่กวางทำอะไรมาก่อนประกวด
มีประกวดในโรงเรียนครับผมก็เป็น เอ ซี Music Contest ครับ
ในโรงเรียน
ในโรงเรียนครับ
นะครับเสร็จแล้วมาตั้งวง
ก็หลังจากนั้นเสร็จจบม หก แล้วได้แบบเหมือนไปเที่ยวแล้วไปเจอคนพนักงานในแกรมมี่อะไรเงี้ยเขาก็เลยชวนมา test อะไรเงี้ยครับผมก็ได้ออกออกเพลงแรกพูดไม่ค่อยเก่งปีสองห้าสี่ห้าประมาณปีหนึ่งครับ
อ๋อตอนนั้นเขาปีหนึ่งก็สิบเก้าโดยประมาณเออนะครับสิบเก้าตอนนั้นแล้วก็ชื่อวงอะไรนะ เอ บี
เอ บี Normal
ทำไมที่มาที่ไปกันเลย
คืออันนี้ชื่อวงนี้เป็นพี่แมวจิรศักดิ์เป็นคนตั้งให้ครับพี่แมวเขามองเห็นว่าทุกคนในวงดูไม่ปกติสักคนเลย
ดูมีความพิเศษกว่าปกติเพราะฉะนั้นก็เลยตั้งชื่อนี้มานะครับแล้วก็มีผลงานสร้างชื่อเลย
ใช่
พูดไม่ค่อยเก่งนะครับและปัจจุบันเมื่อสักครู่เปิดมา
เพลงใหม่ล่าสุดครับเพลงคืนวันจันทร์
คืนวันจันทร์ความหมายไม่คืออะไรยังไง
คือคืนวันจันทร์มันเป็นแบบเหมือน symbolic ของความลับนะครับผมพอเราจะซ่อนอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะซ่อนของในที่ที่แบบเหมือน plain sight คือแบบคนคิดไม่ถึงก็คือวันธรรมดาเนี่ยเราจะไปทำอะไรลับๆจะไป มี
มีความลับอะไรบางอย่าง
อะไรอย่างงี้
นั่นคือคืนวันจันทร์
ใช่ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์มันคนทางบ้านก็จะแบบเอ้ยทำไมไม่กลับบ้านอีกทำไมเนี่ยครับถ้าคือวันธรรมดาก็อาจจะคนจะคิดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอ้โหนี่ก็นี่คือชื่อเพลงใหม่นะครับซิงเกิลใหม่ของคุณกวาง
ครับผม
นะครับคืนวันจันทร์แล้วก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมานี่อยู่ในวงการมานานนะครับแต่ทุกคนก็จะพูดคำเดียวกันตลอดว่าหน้าเด็กเออหน้าเหมือนเดิมตลอดเลยทั้งๆที่ตัวเขาเองนี่เป็นคนที่
ครับ
extreme มากเลยนะกิจกรรมคุณมีอะไรบ้าง
เบาสุดน่าจะดำน้ำครับ
เออนี่เบาสุดนะอ่ะและ extreme กว่านั้นคือ
ขี่มอเตอร์ไซค์วิบากแข่งรถ
ครับ อ่า
อะไรที่มันแบบลำบากลำบากครับจะชอบครับ
พูดง่ายๆกีฬา extreme ที่แบบกวางนี่จัดมาตลอดเลย
ครับ
และขอโทษคุณน้ำหวานเขาไม่ห่วงคุณเหรอไม่ห่วงไม่ห้ามอะไรคุณเลยเหรอ
แรกๆห่วงนะครับแรกๆก็จะห่วงเรื่องอุบัติเหตุเรื่องเจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าหลังๆก็เห็นว่าเราไม่ประมาทเราเตรียมอุปกรณ์ป้องกันตัวไปตลอดทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ยังยังไม่มีแบบเจ็บมาจนแบบเขาเป็นห่วงเลยครับแต่ว่าหลังๆก็จะห่วงเรื่องดูแลหน้าตาผิวพรรณอะไรเงี้ยมากกว่า
อ๋อเพราะคุณออกกลางแจ้งตลอด
เพราะว่าทุกกิจกรรมคือเป็นกิจกรรมที่ทำร้ายหน้าตามากเลยครับแบบอย่างวิบากก็คือตากแดดตากฝุ่นแบบรุนแรงมากอะไรเงี้ยครับผม
แล้วปัญหาที่คุณเจอมีอะไรบ้างไหม
ก็จะมีแบบริ้วรอยกระฝ้า
จุดด่าง
จุดด่างดำอะไรพวกนี้จะจะโดนค่อนข้างเยอะครับเขาก็เลยเป็นธุระมาหาหา
น้ำหวานเนี่ยเหรอ
ใช่ครับแนะนำครีมมาตัวหนึ่งครับผมก็คือครีมอลิเซ่เนี่ยนะครับเป็นครีมที่มีส่วนผสมของน้ำมันม้ากับเมือกหอยทากนะครับผมจากนำเข้าจากเกาหลีด้วยนะฮะซึ่งครีมตัวนี้มันก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าเรานะครับไอ้พวกริ้วรอยจุดด่างดำแลดูจางลงนะครับแล้วก็ซึมซาบได้เร็วนะครับก็ทำให้เราไม่เหนียวเหนอะหนะไม่รำคาญอะไรเงี้ยนะครับผม
วันนี้มีมาฝากไหมฮะ
มีครับผมมีมีวันนี้เอามาฝากด้วยนะฮะ นี่เซตนี้สำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับผมวันนี้นะฮะอลิเซ่นะครับมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันนะครับแค่
ครับ
add Line ไปนะครับผม
ครับ
แอทอลิเซ่นะครับผมแล้วก็ไปตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับสิบท่านแรกมีสิทธิ์รับครีมทั้งเซตเลยนะครับไปใช้ฟรีๆเลยนะครับผมส่วนคนที่ร่วมสนุกไม่ทันนะครับผมก็เดี๋ยวหลังเบรกนี้รอฟังโปรโมชั่นพิเศษกันนะครับผมมีให้ร่วมสนุกกันครับ
ครับ อ๋อ ครับ วันนี้ขอบคุณคุณกวางด้วยนะครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณนะครับเชิญเลัยครับ
บ เป็นยังไงกันบ้างครับทายกันถูกไหมครับผมว่าอายุเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่อยากหน้าอ่อนกว่าวัยนะครับผมแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับอลิเซ่นะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากสั่งสินค้านะครับผม add Line ไปเลยครับที่ แอทอลิเซ่นะครับเขาจะมีโปรโมชั่นพิเศษออกมาให้ดูอยู่เรื่อยๆเลยนะครับผมยังไง add ไปนะครับผม
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.